อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ลองดูกันความแรงครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูเบอร์สองกันครับ ปุ๊บ นี่ เบอร์สองก็แรงขึ้นมาครับ วันนี้ก็จะ มาด้วยเรื่องพัดลมนะครับ พัดลมนอนนาครับ อ่า ตัวนี้ ผมใช้งานมาได้สักพักนึงแล้วครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับ ตัวนี้เป็น ตัว ใช้ไฟ บ้าน แล้วก็ ไฟแบตเตอรี่นะครับ ได้สองระบบนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดู การใช้งานเบื้องต้นกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นไฟนะครับ ไฟ แอล อี ดี เสียบไปแล้วครับ มีแจ็คเสียบนะครับ เนี่ยครับ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวเรามาเปิดไฟดูครับ ปุ๊บ นี่ไฟที่ตัวพัดลมนะครับ อีกปุ่มหนึ่งเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เนี่ยสองดวงเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อ่า แล้วก็ สายนี่เป็นสายต่อจากข้างหลัง ต่อไฟบ้านนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ พูดถึงว่าเราใช้อยู่ที่บ้านเรานะครับเนี่ยใช้ไฟบ้านได้เลยนะครับ ครับ ใช้ได้สองระบบนะครับ ตัวนี้เป็น แบตเตอรี่ในตัวนะครับ อันนี้เป็นไฟบ้านนะครับ เสียบก็จะมีไฟติด นี่ครับ เปิดก็จะประมาณนี้เลยครับ สะดวก ดีอย่างครับ ใช้ได้สองอย่างครับ <laughs> พัดลมนี่มีสองเบอร์นะครับ มีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับ การใช้งานเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดู ตรงที่เสียบเนี่ยครับ มีเสียบไฟ แอล อี ดี มีแจ็คเสียบนะครับ แล้วก็ มีพอร์ต ยู เอส บี ด้วยครับ แล้วก็ เมื่อเวลา ที่เราไปนอนนานะครับ พี่เราก็เสียบ แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ครับ ชาร์จ เข้าไปได้เลยครับ เนี่ยมีแจ็คเสียบตรงนี้ครับ นี่ดูอุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะประมาณนี้ครับ มีไฟสองดวง แล้วก็ เป็น แผงโซลาร์เซลล์ เนี่ยครับ แล้วก็ตัวพัดลม แล้วก็ตัว สาย ไฟเสียบไฟบ้านนะครับ แล้วก็ตัวพัดลม ก็จะประมาณนี้ครับ เหมาะสำหรับไปนอนไร่นอนนานะครับ ไม่มีพัดลมร้อนมากครับ ใครฟังแล้วไม่เข้าใจยังไง ฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้ ครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ